สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแอป Tinkercad ในหมวดหมู่ของ Input ค่ะ ตัวแรกจะเป็นปุ่มกดค่ะ เอาไว้ใช้กดปิดกดเปิดค่ะ ส่วนตัวที่สองจะคือ Potentiometer ค่ะ จะเป็นตัวที่เอาไว้ใช้การปรับตัวต้านทานค่ะ หมุนปรับตัวต้านทาน ส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์เลื่อนค่ะ เอาไว้เลื่อนปิดเลื่อนเปิดค่ะ จะอยู่ในรถบังคับอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้คือ Photoresistor ค่ะ จะเป็นตัวรับแสง จะใช้ผิวของตัวเองเป็นตัวรับแสงค่ะ จะเป็นสวิตช์แสงค่ะ ส่วนตัวนี้คือ Photodiode ค่ะ จะเป็นตัวประเมินตัวปรับค่าแสงค่ะ ส่วนตัวนี้คือเซ็นเซอร์วัดแสงค่ะ จะอยู่ในโทรศัพท์ ไว้วัดแสงโดยรอบค่ะ ส่วนตัวนี้คือเซ็นเซอร์เฟกค่ะ จะเป็นตัวที่เอาไว้วัดค่าความงอค่ะ โค้งงอของวัตถุต่างๆค่ะ ส่วนตัวนี้คือเซ็นเซอร์แรงค่ะ เอาไว้วัดแรงต่างๆค่ะ เอาไว้วัดแรงกดอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้คือเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์อินฟราเรดค่ะ เอาไว้เอาไว้จับค่าความร้อนของอินฟราเรดค่ะ ส่วนสองตัวนี้คืออัลตราโซนิกค่ะ จะเป็นเซ็นเซอร์วัดคลื่น วัดความถี่ วัดระยะต่างๆ ที่จะเอาไว้วัดในน้ำค่ะ วัดค่าความถี่ของน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้คือเซ็นเซอร์ พี ไอ อาร์ ค่ะ จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ตรวจวัดความเคลื่อนไหวค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเซนเซนเซอร์ ต่อมาก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัววัดความชื้นในดินค่ะ วัดความชื้นต่างๆ ว่าตรงนี้ชื้นเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้คือเซ็นเซอร์วัดความเอียงค่ะ สองตัวนี้จะเหมือนกันค่ะ ก็คือวัดความเอียงทั้งคู่เลยค่ะ ส่วนอันนี้คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิค่ะ วัดอุณหภูมิต่างๆ ว่าตรงนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ค่ะ ส่วนอันนี้คือเซ็นเซอร์วัดก๊าซค่ะ ว่าตรงนี้ก๊าซ เยอะขนาดไหนค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปุ่มกดค่ะ เอาไว้ทัชสกรีนขึ้นหน้าจออะไรแบบนี้ค่ะ กดไปก็จะไปขึ้นหน้าจอในคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนสามอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ต่างๆค่ะ ที่เอาไว้ใช้ใน ไอทีอะไรแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ